ผักกาดหัว หรืออีสานก็ฮ้องบักกะทกโลก สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับอ้อมคือเก่านะจ้ากับช่องแม่อ้อมแฟมิลี่ บ่ได้เฮากับบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปโดนแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนื่องจากว่าติดธุระหลายอย่าง มื้อนี้ก็สิพามาทุ่งนาจ้าปลูกผักมารีวิวสวนผักจ้าสวนทดลอง ไปจ้าพี่น้องไปเบิ่งเลยว่าปลูกอีหยังแหน่จ้า พี่น้องจ้าอันนี้แปลงแรกเนาะจ้าอ้อมพามาเบิ่ง ปลูกเลดิสเนาะจ้าพี่น้อง อันที่เห็นเพิ่นกินกับตำบักหุ่งจ้ะ ผักกาดหัว หรือเลดิสนี่แหละจ้ะ นั่นจ้ะพี่น้อง กำลังงอก อันนี้คือบักแตงกวาเนาะจ้ะแต่ว่าบ้านอ้อมฮ้องแตงขี้ไก่มันเป็นหน่วยน้อยๆเด้อพี่น้อง
ปลอดสารพิษจะมีสารเคมี
ต่อไปเด้อพี่น้องอ้อมสิพาไปเบิ่ง บักเมลอน นี่จ้ะ เมลอนเนื้อสีทองเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกอันนี้ปลูกทดลองก่อน14หลุมเนาะจ้ะ14ต้น จักข้างกับจักเฮ็ดถูกบ่ถูกจักเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องลองผิดลองถูก อันนี้ก็เป็นแตงกวาคือกันนะจ๊ะแตงกวาน้อย หลุมนี้ยังบ่เกิดเนาะจ้ะอันนี้ปลูกบวบงูเนาะจ้ะ ปลูกได้4หลุม พุ่นจ้ะ ปลูกยาวขึ้นไปตามข้างรั้ว อันนี้คือบวบมาน้อยนะจ๊ะบวบหน่วยน้อยๆเหลี่ยมๆแม่จ้ะพี่น้อง เห็นอิหยังแปลกๆอ้อมก็ซื้อมาปลูกเบิด นี่จ้ะปลูก3หลุม อันนั้นเป็นต้น บักเมา3ต้นเนาะจ้ะในป่ายาง ที่เหลือก็จะเป็นกอข่า มื้อนี้อ้อมก็สิมาซ่อมกอข่าแล้วก็ ใส่อันแกบเน่าเนาะจ้ะพี่น้องให้มันออกหน่อ อันนี้คืออยู่ในสวนยางน้อยเนาะจะเป็น อัน ไร่นาสวนผสม พี่น้องจ้าอันนี้คือ บักเขือเปาะลายบักเขือหยดน้ำเนาะจ้ะเคยปลูกแล้วมันกินแซ่บจ้ะพี่น้องมันกรอบ อ้อมก็เลยเอามาปลูกอีก คิดว่าอยากกินหยังอ้อมก็ซื้อมาปลูกเบิดซุอย่างเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้นบักกะทันเนาะจ้ะพุทราสามรสนะจ้ะพี่น้อง มีต้นเดียวบ่ปลูกหลายเพราะพื้นที่หน่อย กำลังเป็นหมากดกเลยจ้ะพี่น้องอ้ายเพิ่นมาฉีดฮอร์โมนเลยเด้นี่ อัน อิหยังก็เฮ็ดให้ก้านเพิ่นเหนียวหั่นแหมจ้ะ บ่ให้เพิ่นหล่น บักหุ่งจ้ะพี่น้อง ต้นนี้2-3 ปีแล้วจ้ะ สูงคัก นี่คือต้นเชอรี่เนาะจ้ะบ่ค่อยได้กินทันแมงกับมดดอก หาลางมื้อก็หนูเจาะ นี่จ้ะ เชอรี่ไทย เม็ดเพิ่นสิเป็นใหญ่ๆ จักหน่อย พี่น้องจ้านี่คอกหมูเก่าเนาะตอนแรกมันก็เป็นข้างบักบวบ อันก็เลยตัดเครือมันออกจ้ะเพราะว่าอ้อมปลูกกัน บักเสาวรสพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาอีสานก็ฮ้องบักกะทกโลก นี่จ้ะ2 หน่วย3 หน่วย มีถั่วพูนำจ้ะพี่น้อง ถั่วพู อันนี้จ้ะโอ้ยดกอยู่ทางนี่เสาวรส คุณจ้ะหน่วยใหญ่อยู่ อันนั้นต้น ลิ้นจี่จ้ะวังแล้งน่ะเป็นหมากดกอยู่เด้พุ่นต้นหนึ่งอยู่ข้างในพุ่นจ้ะ สิพาไปเบิ่งบักขามยักษ์พี่น้อง ปลูก3 ปีหั้งก็เป็นหมาก พุ่นจ้ะ หน่วยใหญ่อยู่เด้ พุ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นยังบ่ตึงแต่ว่าเพิ่นสิมาดกฝั่งหนองสระพี่ ดกคักทางนี้ อันนี้ก็เป็นหนองสระอยู่ไร่อยู่นาเฮาเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าข้าว ป่าข้าวอั่น ข้าวใหญ่เนาะจ้ะบ่แม่นข้าวดอหรือว่าข้าวกลาง มี2ไร่จ้ะพี่น้องแล้วก็ อยู่ห้องพู้นเฮ็ดของยายเฒ่าพร้อม ว่าอั่น ถ้าเกี่ยวข้าวออกก็ว่าจะ ไถเนาะจ้ะไถแล้วก็ลองปลูกเมลอนเมลอนหน่วยขาวๆเบิ่งเนาะจ้ะ ที่มันบ่มีค้างจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะข้าวก็สูงคักย้านแต่มันล้มอยู่เนี่ย ต่อไปสิพาไปเบิ่งกอหน่อไม้เนาะจ้ะไผ่เลี้ยงมีอยู่5กอพี่น้อง 3-4 มื้อก็มาตัดเทื่อนึงนะจ้ะ เป็นหน่ออีกแล้ว เอาไปต้มหวานหวานจะเอามาตกแลงว่าสิขยายกออีกอยู่ นั่นนะจ้ะ อันนี้คือชะอมเนาะจ้ะ มีอยู่สามต้น เมื่อวานนี้เอามาเก็บไปกินกับตำบักหุ่งแหน่ละ บักแข้ง มะเขือพวง แม่นบ่ อันนี้ข้างบักบวบเนาะจ้ะ ใกล้สิโละแล้ว โยนลงหมดแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิเอาออกแล้วก็ปลูกอันใหม่ต่อจ้ะ พี่น้องจ้ะ อันนี้คือลองกองนะจ๊ะ ลองกอง แล้วก็บักต้อง ปุยฝ้ายเนาะจ้ะ กระท้อนปุยฝ้าย มีอยู่สองต้น ต้นนี้ยังบ่ทันได้เป็นหมากจักเทื่อ นี่คืออันกอข่าที่เอามาซ่อมต้นแก่มันออกเนาะจ้ะ เพราะมีเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในคลิปคือกัน ไปศึกษามาว่า จะว่าให้เอาต้นแก่ๆมันออกจ่งไว้ให้มันขึ้นใหม่ แล้วก็เอาขี้แกลบมาโรยหดน้ำจ้ะ แล้วเพิ่นก็สิแทงหน่อขึ้นใหม่ ประมาณมีอยู่สามแถวเนาะจ้ะ นำร่องยาง นี่ก็แม่นค่ะ แถวเทิงๆฟากแปลงเมลอน นั่นก็แม่นจ้ะ สิซ่อมจักมื้อจักสิแล้ว บักหุ่งเด้อพี่น้อง ต้นนี้ก็เริ่มเหิมแล้วจ้ะ เบิ่งเพิ่นสุกเพิ่นหล่น อันนี้อ้อมปลูกบักแตงไทยอ่อนเด้อ นี่จ้ะ บ่ทันละใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเพิ่นอยู่เด้นี่ จนเท้าเครือแล้วจ้ะ อันนี้กะ เบิ่งเอาโลดข้าง ถั่วพูจ้ะ ถั่วพูสีม่วงพี่น้องเบิ่ง ดอกเพิ่นก็จะเป็นสีม่วงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ดอกเพิ่นก็จะเป็นสีม่วงเลยจ้ะ ถั่วพูสีม่วง ปลูกบ่คือหมู่ปานใดเด้จ้ะ จะได้มาเฮ็ดข้างใหม่อยู่จ้ะ อันนี้เป็นมะระยักษ์เนาะจ้ะ อันที่เขาเจ้าไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ ยอดบักใหญ่หนึ่งกำลังขึ้นต้นยาง แต่ว่าว่าสิมาเฮ็ดข้างให้เพิ่นใหม่อยู่ ให้เพิ่นแบบตั้งฉากไปเป็นคือแบบ คือข้างบักบวบข้างอีหยังนี่แหมจ้ะ อันนี้มันไปทั่วทีปโพด บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ ลองเบิ่งลองผิดลองถูกเนาะจ้ะ ผู้ใดเพิ่นกำลังเป็นดอกเป็น แตกยอดออกมาล่ะค่ะพี่น้อง งามอยู่เด้มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อน จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องแม่อ้อมแฟมิลี่นำเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ